สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาสอนนักเรียนเรื่องคำคล้องจอง ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และตัวสะกดในมาตราเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นต่างกัน และอาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันก็ได้ เช่น มาคล้องจองกับนา มีสระเดียวกันก็คือสระอา ดีคล้องจองกับปี มีสระเดียวกันก็คือสระอี ฉันคล้องจองกับกัน มีสระเดียวกัน มีมาตราตัวสะกดเดียวกันก็คือ มาตราตัวสะกดแม่กน คิดคล้องจองกับพิษมีสระเดียวกัน และมีตัวสะกดมาตราเดียวกัน ก็คือมาตราตัวสะกดแม่กนคำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสคำคล้องจองมีหลายลักษณะนะคะคำคล้องจองสองคำหรือสองพยางค์คำคล้องจองสองคำให้คำที่สองของกลุ่มหน้า คล้องจองกับคำที่หนึ่งของกลุ่มหลัง ตัวอย่างนะคะ ชั่วนา ตาปีคำว่านากับคำว่าตาจะคล้องจองกันนะคะ คอขาด บาดตายคำว่าขาดกับคำว่าบาด รู้มาก ยากนานคำว่ามากกับคำว่ายาก ไว้เนื้อเชื่อใจคำว่าเนื้อกับคำว่าเชื่อจะคล้องจองกันนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ มาลี สีสวย รวยริน กลิ่นหอม บ้านป้า กล้าหาญร้านค้า ก็จะคล้องจองกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะคำคล้องจองสามคำคำคล้องจองสามคำให้คำที่สามของกลุ่มหน้า คล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองของกลุ่มคำหลัง เช่น ต่อความยาวสาวความยืดคำว่ายาวกับคำว่าสาวคล้องจองกันนะคะ ขิงก็ราข่าก็แรงคำว่ารากับคำว่าข่า ยิ้มด้วยปากถากด้วยตาคำว่าปากกับคำว่าถากคล้องจองกันนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัดไม่ตายขายไม่ขาด นกมีหูหนูมีปีกเห็นไหมคะคำคล้องจองในประโยคก็คือคำว่า ตายกับขาย และก็คำว่าหูกับหนูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนคำคล้องจองง่ายนิดเดียวค่ะท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันค่ะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ